ผมชื่อเด็กชายภัทรคิมพรหมีครับ ยายผักกาด มี กระต่าย หมู
หู
หูยาว3ตัวที่บ้าน ฉันมักไป หายายผักกาด พ่อ
เพื่อ
เพื่
ซื้อ
อซื้อถั่วฝักยาว เพื่อซื้อถั่วฝักยาว ก
กระชาย
ระชาย มา กระชายมา
ฝาก
ฝาก แม่ กระชายมาฝาก แม่ เสมอ แม่นำผักมาทำ แม่นำผัก มา แม่นำผักมาทำ อาหาร
ให้
ให้ ฉัน และ พ่อ และพ่อ
ทาน
ทาน และพ่อทานข้าว และพ่อทาน
จาก
จากนั้น พ่อก็ สาน ตะกร้า จากนั้น พ่อก็ สา จากนั้นพ่อก็ สาน ตะกร้า
ไม้
ไม้ ตะกร้า
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ตะกร้า
ใบ
ใบไม้
ใหม่
ใหม่
ให้
ให้ ฉัน ให้ฉัน ให้ฉัน ไป ให้ฉันไป จ่าย ตัก
ตลาด
ตลาด ตลาด
ใกล้
ใกล้ใกล้ บ้าน ใกล้ใกล้ใกล้บ้าน ใกล้ใกล้บ้าน ฉันดีใจ มากมาก ที่ ได้ ตะกร้า ใหม่
ใบ
ฉัน ดี
ที่
ที่ ได้ ตะกร้า ได้
ใบ
ใบ
ใหม่
ใบ สวัสดีครับ.